ภาวะที่วุ่นวายและสับสนของคนในยุคบริโภคนิยม ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนท่ามกลางสิ่งล่อใจที่เห็นว่าประโยชน์ใช้สอยมีน้อยกว่าความหรูหราฟู่ฟ้าแถมยังประดับประดาด้วยค่านิยมฟุ่มเฟือยแต่ก็ยอมดิ้นรนไขว่คว้าเพื่อให้ได้มา
จิตอาสาน้อยลง จะบอกจะโทษสังคมก็ง่ายดีนะพูดถึง แต่ถ้าเราจะบอกกระแสสังคมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำให้เราจิตอาสาน้อยลงก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่หรือเปล่า จริงๆต้องถามว่าเราเอง เราลืมนึกหรือเปล่าด้วยแต่ละท่านนะคะแต่ละคนเราเองที่อาจจะก็ดำเนินตามชีวิตไปเรื่อยปกติโดยที่ลืมถามว่าสุดท้าย เราดูตัวเองเป็นหลักหรือเปล่าเราลืมมองเห็นคนอื่นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
แต่ที่ไม่เอื้ออำนวยคือการสื่อสารนะครับ ที่ทำให้เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันมีกิจกรรมทำดีอะไรบ้าง หรือในช่วงนี้มีคนเขาทำกิจกรรมอะไรบ้าง หลายครั้งคนไม่รู้ไงฮะแล้วอาสาสมัครบางคนก็แปลกใจที่มาร่วมงานครั้งแรกกับเราบอกว่าเอ๊ะ มีคนประเภทนี้ด้วยเหรอบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคนแบบนี้ที่ออกไปทำดีทำกิจกรรมทุกวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยฮะทำอาสาสมัครในโรงพยาบาลไปช่วยสอนศิลปะน้องๆอะไรเงี้ยครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
สาเหตุสำคัญน่าจะเป็นเพราะว่าคนอาจจะยังไม่เห็นปัญหาจริงๆอะค่ะว่าในสังคมของเรามีปัญหาอะไรบ้าง คือถ้าเขาได้มีโอกาสเผชิญกับปัญหาจริงๆ อย่างเช่น อย่างตอนสึนามิใช่ไหมคะ คือทุกคนเห็นพร้อมกันเห็นเหมือนกัน แล้วก็เหตุการณ์มันก็แรงพอที่คนจะออกมาช่วยเป็นอาสาสมัคร มันจะต้องมีสถานการณ์หรือมีเงื่อนไขอย่างเงี้ยค่ะ ให้คนในสังคมเนี่ยเขาเห็นว่า สังคมเรามันยังมีปัญหาที่เราต้องมาช่วยกันอีกเยอะอะค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เยาวชนได้รู้สึกและเข้าใจคำว่าจิตอาสาน้อยลงไปทุกที เพราะการเป็นคนที่มีจิตอาสานั้นต้องควบคู่ไปกับความเสียสละและความมีน้ำใจ
ที่จริงจิตอาสามีคนใช้กันเยอะนะคะซึ่งน่ายินดีนี่แก่น สำหรับอาจารย์เองนะเป็นคำ ความรู้สึกของตัวเองจิตอาสานั้นคือจิตซึ่งเรา มองออกไปด้วย นะคะดูเห็นตัวเองเห็นผู้อื่น อย่างที่เขาเป็นจริงๆเห็นสิ่งแวดล้อมเห็นสังคม ไม่ได้อยู่แค่เพียงว่านี่คือชีวิตของฉันฉันจะเอาแบบนี้แต่เรามองออกไปเห็นข้างนอกอุ๊ยเอ๊ะสังคมตรงนั้นยังมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เราสามารถช่วยได้ด้วย ถ้าเราจับการออกไปข้างนอกได้หรือการให้อีกคำหนึ่งที่ง่ายๆคือการให้ก็ดีการออกไปช่วยเหลือผู้อื่นบ้างก็ดี การที่ช่วยเหลือคนรอบข้างช่วยเหลือตัวเอง ด้วยก็ไม่ผิดอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเราไปด้วยกันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
เรื่องกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยมันก็มีอยู่นานแล้วนะฮะไม่ว่าเรื่องงานอาสาสมัครการทำเพื่อสังคมอะไรเงี้ยแต่หลายครั้งเราไปทำให้มันดูใหญ่เกินไป ทำให้มันเป็นภาพใหญ่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนทัศนคติของคุณนะฮะ ว่าทำยังไงให้คุณคิดถึงคนอื่นมากขึ้นคิดถึงคนรอบข้างแล้วไม่ใช่คิดอย่างเดียวทำด้วยหลายครั้งเองเนี่ยเราจะติดอยู่กับความคิดนะฮะไม่ว่าจะคิดดีหรือคิดไม่ดีก็ตามเนี่ยจนเราไม่ได้ลงมือทำจริงๆจังวิธีการที่เราทำคือว่าเราก็ชวนเข้ามาแหละครับพูดสั้นๆชวนเข้ามาวิธีการชวนเพื่อนงานจิตอาสาเนี่ยคือชวนคนที่เรารักแล้วชวนมาทำกิจกรรมอาสาสมัครเราพบว่าหลายครั้งเองเนี่ยเพื่อนอาสาสมัครเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้คำอื่นๆก็ได้นะคะที่ไม่ใช่จิตอาสาค่ะ เรื่องของการทำดีเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น คำว่าอาสาสมัครอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันคือเรื่องจิตอาสาทั้งหมดนะคะคือมองออกไปจากนอกตัวด้วยสายตาที่เป็นจริงมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูว่าตัวเราหรือศักยภาพเราเนี่ยมีส่วนที่จะไปช่วยคนอื่นยังไงได้บ้างค่ะจะไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆอะค่ะลงแรงใช้มือสองมือของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากขึ้น
จริงๆแล้วผลที่ได้จากการทำงานอาสาสมัครก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าผู้รับก็ได้แต่ในขณะเดียวกันคือผู้ให้เองก็ได้เรียนรู้ด้วยคนที่ไปปลูกป่าชายเลนกลับมาวิธีคิดเขาเปลี่ยนเลยเขาเชื่อมโยงกับเรื่องของชีวิตของตัวเองกับสังคมสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมีการใช้ถุงพลาสติกน้อยลงลดใช้ขยะ แล้วก็คิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเราก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมมีความเครียดมากขึ้นยิ่งในปัจจุบันภาวะที่เราเห็นอยู่เนี่ยความเครียดมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่จริงๆแล้วทางแก้ง่ายก็คือเมื่อคุณเครียดเพราะว่าคุณอยู่กับตัวเองมากเกินไปเพียงแค่คุณให้หรือคุณลดสิ่งที่คุณอยู่กับตัวเองมากเกินไปเนี่ยคุณก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเครียดมันหายลงได้
การกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนได้เห็นความสำคัญของจิตอาสาและปลูกฝังให้เกิดเป็นนิสัย และหยั่งรากฝังลึกเข้าไปในจิตใจได้ ก็สามารถเชื่อได้ว่า ภายภาคหน้า สังคมไทยจะกลายเป็นสังคมที่เข้มแข็ง และเต็มไปด้วยภาพของความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งอาจจะดูเหมือนยากแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นไปไม่ได้เลยเช่นกัน